สวัสดีครับ คลิปนี้ทางช่องตำนานเกจิเมืองไทย อยากจะหยิบยกเรื่องราวเกจิอาจารย์ดังแห่งภาคอีสานมาเล่าให้ฟังกันครับ เปิดประวัติหลวงปู่ศิลา ตำนานภาพปิดทองหลังพระของจริง ลูกศิษย์ลูกหาหลั่งไหลเข้ากราบวันละนับหมื่นคน เฟซบุ๊กเพจศรัทธาบารมีหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ได้แชร์เรื่องราวตำนานปิดทองหลังพระ โดยระบุว่าครั้งหนึ่งมีผู้ศรัทธาท่านหนึ่ง เห็นภาพหลวงปู่ศิลาในเฟซบุ๊ก ไม่รู้จักหลวงปู่มาก่อน คิดว่าหลวงปู่ท่านละสังขารแล้ว แต่เกิดปิติศรัทธาจึงบนบานกับภาพในเฟซนั้น ในสิ่งที่ตนทุกข์ใจอยู่ว่าหากสำเร็จจะไปปิดทองรูปเหมือนหลวงปู่ที่วัด ปรากฏว่าทุกอย่างผ่านพ้นได้ตามคำบนประสงค์ จึงสุ่มเดามาที่วัด ซึ่งยุคนั้นที่วัดไม่มีรูปเหมือนหลวงปู่เลย มีแต่องค์จริงท่านนั่งอยู่บนกุฏิ สองผัวเมียจึงขอโอกาสแก้บนโดยการปิดทอง หลวงปู่ก็เมตตา ที่วัดพระธาตุหมื่นหิน และธรรมอุทยาน จึงมีรูปหล่อหลวงปู่ไว้ให้ท่านปิดทอง เชิญทุกท่านกราบขอพรปิดทองตามอัธยาศัย ขอบารมีหลวงปู่คุ้มครอง ให้ทุกท่านมีโชคลาภอำนาจวาสนา เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ประสบสิ่งอันพึงปรารถนา ทุกพิพาราตรีกาลเทอญ เรื่องนี้นับเป็นหนึ่งเรื่องที่ลูกศิษย์ของหลวงปู่ศิลา หรือหลวงปู่มหาศิลา แชร์ในเรื่องของความศรัทธาปาฏิหาริย์ต่างๆ ซึ่งหลวงปู่มีเมตตากับประชาชนที่เข้ามากราบไหว้ หลายๆท่านก็อยากจะรู้ว่าหลวงปู่ศิลาคือใคร ทำไมในแถบภาคอีสานท่านถึงดังมากในยุคนี้ เรามาดูประวัติและเรื่องราวของท่านกันครับ หลวงปู่พระมหาศิลาสิจันโท มีนามเดิมว่าศิลานินจันทร์ เกิดเมื่อ สิบสี่ ตุลา พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ขึ้นแปดค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีละกา ปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบแปด ปี เป็นบุตรของนายแก่นและนางน้อยนินจันทร์ บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ สิบห้า ปี ณ วัดธาตุประทับ และอุปสมบทสังกัดมหานิกายเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ณ วัดบุรพาภิราม จังหวัดร้อยเอ็ด หลวงปู่มหาศิลาศึกษาปริยัติอย่างมุ่งมั่นจนสอบได้นักธรรมชั้นเอก และเปรียญธรรมหกประโยชน์ รับพัดเปรียญกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และได้รับหน้าที่เป็นพระอาจารย์สอนที่โรงเรียนวัดนิคมคณาราม จังหวัดร้อยเอ็ด และรับหน้าที่เป็นพระที่สวดปาฏิโมกข์ในการลงอุโบสถของคณะสงฆ์ตลอดมา เมื่อแตกฉานด้านปริยะแล้ว หลวงปู่มหาศิลาได้จาริกแสวงบุญปลีกวิเวกไปหลายจังหวัด เช่น จังหวัดอุดรธานี จังหวัดหนองคาย จังหวัดชัยภูมิ ได้เดินธุดงค์ป่า ณ ภูเขาอำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย สู่ภูเขาควาย สปป.ลาว ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เดินทางไปกับหลวงพ่อบ้านชาติ วัดบ้านชาติ จังหวัดร้อยเอ็ด ไปพบกับครูบาอาจารย์มากมาย เช่น หลวงปู่ทองมาถาวโร หลวงปู่มหาบุญมีสิรินทโล และเป็นสหธรรมิกกับครูบาอาจารย์หลายรูป เช่น หลวงพ่อสมานธรรมรักขิตโต หลวงปู่หนูอินทวันโน หลวงปู่ล้อมศรีลสวโร หลวงปู่ศิลาได้ร่ำเรียนวิปัสสนาและเรียนอักษรธรรมะลาว อ่านหนังสือจากใบลานอีสานได้อย่างแตกฉาน และได้ศึกษาคัมภีร์ใบลานสายสมเด็จลุนจากสปป.ลาว หลายฉบับศึกษาจนแตกฉาน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมา หลวงปู่มหาศิลาได้ปลีกวิเวกหลายที่ ไม่ว่าจะเป็นป่าช้าร้างหลายแห่ง จนหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดโพธิ์ศรีสะอาด ซึ่งเคารพนับถือท่านมาก ได้กราบนิมนต์ท่านมาจำพรรษาที่วัด โดยหลวงปู่ประสงค์จะปลีกวิเวก ณ บ้านสวนสงฆ์ บ้านแกปะ เหล่าศิษยานุศิษย์จึงได้ร่วมกันสร้างกุฏิถวาย หลวงปู่ศิลาได้จำพรรษาตลอดมา พระธรรมรัตนดิลก เจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวราราม ได้มีความเลื่อมใสในองค์หลวงปู่ ได้นิมนต์ท่านขึ้นไปร่วมงานพุทธาภิเษกพระกิ่งวัดสุทัศน์ และหลายวัดในภาคอีสาน จะกราบอาราธนาหลวงปู่ไปร่วมปลุกเสกแทบทุกงาน เนื่องจากเหล่าศิษยานุศิษย์ได้ประจักษ์แก่สายตา เรื่องพุทธาคมวัดปฏิบัติ ความเมตตา ความสันโดษ และเรื่องญาณหยั่งรู้ที่ท่านสามารถล่วงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าอย่างน่าอัศจรรย์ เรื่องราวทั้งหมดที่ได้กล่าวมาแล้ว นี่คือเรื่องราวของหลวงปู่ศิลา พระเกจิอาจารย์ดังแห่งภาคอีสาน ช่องตำนานเกจิเมืองไทย ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ และโอกาสหน้าพบกันใหม่กับเกจิอาจารย์ของเมืองไทยท่านต่อไป สวัสดีครับ ขอบคุณครับ